สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้า
สำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลงสามช่วงเวลานะครับนั่นก็คือช่วงที่หนึ่งเวลาแปดนาฬิกาช่วงที่สองเวลาสิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีและช่วงที่สามจะเป็นเวลาสิบแปดนาฬิกานะครับ
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
ปิงเทียนหลิงหันหลังกลับและจากไปพร้อมกับโบกมือพาอีกห้าคนตรงไปยังทิศทางที่เสียงกรีดร้องดังขึ้นเขาไม่สามารถให้คะแนนของกลุ่มนิวยี่เว่ยได้แต่เขาต้องช่วยเหลียงซูซือสิ่งที่ไม่มีใครรู้ก็คือเหตุผลสำคัญที่ว่าทำไมเขาถึงไม่เลือกเข้าโรงเรียนซือไรเคอร์ตั้งแต่เนิ่นๆเป็นเพราะหวานใจในวัยเด็กของเขาเด็กสาวที่เติบโตมาพร้อมกับเขามันเป็นอารมณ์ที่ไม่สามารถอธิบายได้อย่างน้อยในใจของปิงเทียนหลิงไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าเหลียงซูซือในแผนของหลานเซียนโหยต้องการให้ลิงปีศาจไหมทองดึงดูดกลุ่มคนและให้โอกาสพวกเขาในการซุ่มโจมตีสำหรับปิงเทียนหลิงเขาต้องการตามล่าหนิวยี่เว่ยและอีกสามคนอย่างแน่นอนเพื่อรับคะแนนจากพวกเขาด้วยวิธีนี้เราจะมีเวลาเพียงพอสำหรับตัวเราเองแต่แผนไม่สามารถตามการเปลี่ยนแปลงได้เขาไม่รู้ถึงความสัมพันธ์ของเหลียงซูซือในความคิดของปิงเทียนหลิงแต่ทว่าเขาไม่คิดว่าหนิวยี่เว่ยจะสามารถยืนหยัดได้นานขนาดนี้ดังนั้นปิงเทียนหลิงจึงยังคงชะล่าใจโดยไม่ได้ตั้งใจ ร่างกายของปิงเทียนหลิงเกือบจะบิดไปข้างหน้าและความเร็วของเขาก็เพิ่มขึ้นจนขีดสุดเหมือนกับลำแสงของสายฟ้าสีม่วง ดวงตาของเขาเปลี่ยนเป็นสีม่วงในเวลานี้และการจ้องมองของเขาก็ไกลออกไปในทันที นี่เป็นเพราะพรสวรรค์ที่ยอดเยี่ยมของเขาเขาต้องลงทุนอย่างมากเพื่อแลกกับทักษะวิญญาณที่เรียกว่าเนตรปีศาจสีม่วงจากสำนักถัง การมองเห็นที่ทรงพลังของเขาทำให้เขาสามารถจับร่างที่เขากังวลในเงาขรุขระของต้นไม้ที่หมุนวนแต่ในขณะนี้เขาอดไม่ได้ที่จะละสายตาออกจากกันเพราะจู่ๆเขาก็เห็นเหลียงซูซือถูกลิงปีศาจไหมทองกัดในช่วงเวลาต่อมามันก็กลายเป็นแสงสีขาว ไม่ปิงเทียนหลิงคำรามด้วยความโกรธเสียงคำรามกึกก้องไปทั่วร่างกายของเขาและกลายเป็นสายฟ้าสีม่วงทันทีและบินออกไป การเสียชีวิตของเหลียงซูซือหมายความว่าโอกาสในการเข้าเรียนโรงเรียนซือไหลเคอร์กับเขาจะถูกตัดออก เขาใช้ความพยายามอย่างมากและระมัดระวังตลอดเวลา ทำไมจุดประสงค์คือพาเธอไปที่โรงเรียนซือไหลเคอร์ด้วยกัน เขาเสียใจมาก เสียใจที่เขาปล่อยให้เหลียงซูซือได้ตามสัตว์วิญญาณที่ได้รับบาดเจ็บในช่วงเวลาแห่งความประมาท เขาไม่เคยคิดเลยว่าสัตว์วิญญาณจะเป็นกับดัก ในสายฟ้าแลบ เขาเห็นร่างหนึ่งกระโดดขึ้นไปบนหลังของลิงปีศาจไหมทอง ร่างใหญ่ของลิงปีศาจไหมทองหันหลังกลับและวิ่งไปในระยะไกล มุดเข้าไปในป่า ปิงเทียนหลิงที่ระเบิดได้เร็วเกินไป ภายในไม่กี่ลมหายใจเขาก็เข้าใกล้แล้ว เหลียงซูซือได้หายไปแล้ว และเพื่อนร่วมทีมสองคนของเธอก็เช่นกัน สิ่งนี้หมายความว่าอย่างไร ปิงเทียนหลิงนั้นชัดเจนมาก ภายใต้สถานการณ์ปกติเขาจะสามารถสงบสติอารมณ์และเผชิญกับสิ่งเหล่านี้อย่างสงบได้อย่างแน่นอน แต่ทว่าการเสียชีวิตของเหลียงซูซือได้รบกวนอารมณ์ของเด็กชายอัจฉริยะวัย สิบสอง ปีคนนี้อย่างสิ้นเชิง วงแหวนวิญญาณดวงที่สี่สองแสงเจิดจ้า และร่างของปิงเทียนหลิงก็ปะทุด้วยแสงสีม่วงพราว ในขณะนี้ดูเหมือนว่าเขาจะกลายเป็นลูกบอลสายฟ้าขนาดใหญ่ และตรงไปที่ลิงไหมทองและหลานเซียนหยูที่อยู่ข้างหลังเขา หลานเซียนหยูตกตะลึงเมื่อเห็นว่าร่างสีม่วงที่เร็วมากวิ่งไล่ตามเขา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเขาเห็นว่าอีกฝ่ายมีวงแหวนวิญญาณสีวงอยู่บนตัวเขา เขาก็อดไม่ได้ที่จะตกใจ เขาไม่ได้คาดหวังว่าจะมีการดำรงอยู่ที่ทรงพลังเช่นนี้ ในกลุ่มเก้าคนของโรงเรียนหลิงเทียน พลังวิญญาณดวงที่สี่ของฝ่ายตรงข้ามปะทุขึ้นเต็มกำลัง และภัยคุกคามที่น่าสะพรึงกลัว กำลังจะมาถึงในทันที ปิงเทียนหลิงมาเร็วมาก จนหลานเซียนหยูรู้สึกหลีกเลี่ยงไม่ได้ หายใจเข้าลึกๆ พลังลมปราณจะจมลงไปในจุดตานเถียน พลังลมปราณและเลือดในร่างกายจะถูกเปลี่ยนกลับในทันที และเสียงสวดมนต์มังกรต่ำก็สั่นสะท้าน และปลดปล่อยออกมาจากเลือดสีทอง ดวงตาของหลานเซียนหยูเต็มไปด้วยชั้นของสีทองและสีเงิน เขาไม่ได้เลือกใช้ทักษะการหลอมรวมวิญญาณยุทธที่แข็งแกร่งที่สุดของเขา เพราะยังไม่ถึงเวลาจากนั้น เขาจึงใช้มังกรทองกระแทกสวรรค์ ท่ามกลางการไล่รำของมังกรลึกหลานเซียนหยูเหวี่ยงกำปั้นของเขาออกมาอย่างกระทันหันและหลานเซียนหยูกระโดดขึ้นจากด้านหลังของเรงปีศาจไหมทอง กำปั้นทั้งสองไว้ข้างหน้า เสียงคำรามของมังกรต่ำคำราม และย่างเงินครามที่มีลวดลายสีทองผุดตัวอยู่บนแขนขวาของเขา โดยมีหัวมังกรทองอยู่ข้างหน้า เขาได้พบกับปิงเทียนหลิงอย่างโจ่งแจ้ง มีเสียงระเบิดดังขึ้นทั้งสองฝ่ายปะทะกันแทบจะในทันที ลูกบอลสายฟ้าที่เปลี่ยนแปลงโดยปิงเทียนหลิงอยู่ชั่วคราวในอากาศและตกไปที่พื้น สำหรับหลานเซียนหยู เขาถูกพัดออกไปโดยตรงและร่างกายของเขาก็ไหม้เกรียมด้วยสายฟ้าสีดำ เมื่อได้ยินเสียงข้างหลัง ลิงไหมทองรีบหันหลังกลับไปมองเมื่อเห็นว่าหลานเซียนหยูถูกพัดหายไปมันก็คำรามและพุ่งเข้าหาปิงเทียนหลิง แขนหนาคู่หนึ่งเดินตรงไปที่เปียนเทียนหลิงและทุบมันลง ร่างที่อ่อนโยนของหลานเซียนหยูถูกกระแทกเข้ากับต้นไม้ใหญ่อย่างรุนแรง และต้นไม้ใหญ่ก็ไหม้เกรียมเป็นสีดำ ซึ่งจริงๆแล้วได้รับผลกระทบจากแสงไฟฟ้าของเขาเอง ความมึนงงตอนนี้เขาไม่รู้สึกเจ็บปวด เขาแค่รู้สึกชาไปทั่วทั้งตัว เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่วงแหวนวิญญาณทั้งสองวงทำให้เขารู้สึกไร้เรี่ยวแรง การโจมตีของฝ่ายตรงข้ามรุนแรงเกินไป เขารู้สึกราวกับว่ากระแสวังวนสีทองและสีเงินในอกของเขากำลังจะแตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย ผิวหนังของร่างกายไหม้เกรียมเป็นสีดำทั้งตัว มีควันบุหรี่และมันยากที่จะขยับร่างกายที่มึนงง ภายใต้การระเบิดของปิงเทียนหลิง หลานเซียนโหยได้รับผลกระทบอย่างหนัก ในขณะนี้หลานเซียนโหยเข้าใจความจริงแล้ว ไม่ว่าแผนจะระมัดระวังเพียงใด ในหลายกรณีความแข็งแกร่งที่แน่นอน มีความเป็นไปได้ที่จะพลิกผันสิ่งต่างๆ ในแง่ของการฝึกฝนที่แท้จริง เทียบกับอีกฝ่ายแล้ว เขายังตามหลังอยู่มาก วงแหวนที่สองเผชิญหน้ากับวงแหวนที่สี่ แม้ว่าจะเป็นวิญญาณยุทธแห่งการต่อสู้คู่ เขาไม่คิดจะมีโอกาสเลย เขาแทบจะลืมตาไม่ขึ้น มองดูลิงปีศาจไหมทองและปิงเทียนหลิงต่อสู้ด้วยกัน สายฟ้าสีม่วงส่องแสงและดูเหมือนว่าปิงเทียนหลิงจะไม่ได้รับผลกระทบจากผลกระทบของมังกรทองกระแทกสวรรค์ก่อนหน้านี้ แต่อย่างใด ล้อมรอบด้วยสายฟ้าผ่า ลิงปีศาจไหมทองที่กดขี่ซึ่งมีฐานการฝึกฝน สามพัน ปี ถอยหลังลงเรื่อยๆ ดวงตาของหลานเซียนหยูเบลอเล็กน้อยในขณะนี้ อาการชาลดลงและความเจ็บปวดเริ่มเข้ามา โชคดีที่สิ่งนี้อยู่ในโลกเสมือนจริง และความเจ็บปวดก็น้อยกว่าในโลกแห่งความเป็นจริงมากไม่เช่นนั้น เขาอาจจะเป็นลมเพราะความเจ็บปวด ฝืนกัดปลายลิ้นของเขาเพื่อปลุกตัวเองขึ้นเล็กน้อย อาศัยพลังทางจิตวิญญาณที่แข็งแกร่งของอาณาจักรทะเลจิตวิญญาณ เขาจัดการเพื่อถ่ายโอนจิตสำนึกของเขาไปยังกระแสวังวนสีทองและสีเงินในหน้าอกของเขา ดันกระแสวังวนให้หมุน ในความเป็นจริง ถ้าไม่ใช่เพราะความแข็งแกร่งทางร่างกายที่น่าทึ่งของเขา เขาคงตายไปแล้วภายใต้ทักษะวิญญาณที่สี่ที่ระเบิดของปิงเทียนหลิง ความเย็นมาจากเลือดสีเงิน แผ่จากหน้าอกไปยังแขนขา ในขณะที่เลือดสีทองเต้นเล็กน้อย ส่งความอบอุ่นออกมา กระตุ้นให้เลือดพุ่งไปทั่วร่างกาย หนึ่งเย็นหนึ่งอุ่น เติมเต็มซึ่งกันและกัน ความเจ็บปวดลดลงเล็กน้อยอย่างเห็นได้ชัด และในขณะนี้อีกห้าคนจากโรงเรียนเทียนหลิงก็รีบเข้ามา พวกเขาไม่เห็นหลานเซียนหยูนอนอยู่บนพื้น พวกเขาทั้งหมดถูกดึงดูดสายตา โดยลิงปีศาจไหมทองอายุ สามพัน ปี และรีบเร่งไปข้างหน้าเพื่อเข้าร่วมกับกลุ่มต่อสู้ ไปคนเดียว และดูว่าชายคนนั้นตายหรือไม่ ปิงเทียนหลิงพูดอย่างเย็นชา และในขณะเดียวกันก็ระเบิดสายฟ้าไปทั่วร่างกายของเขา ระเบิดไปยังลิงปีศาจไหมทอง เขาไม่เห็นแสงสีขาวปรากฏขึ้น แต่เห็นหลานเซียนหยูถูกพัดหายไป ในขณะนี้เขาค่อยๆสงบลง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้ว เหลียงซูชือออกจากการแข่งขันเรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าเขาจะโกรธแค่ไหนก็ไม่มีประโยชน์ ภายใต้สถานการณ์เช่นนี้ หากเหลียงซูชือต้องการที่จะผ่านเข้ารอบ มีเพียงวิธีเดียวเท่านั้น นั่นคือฆ่าฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดที่ยังอยู่ในการทดสอบ หากสุดท้ายเหลือเพียงพวกเขาสองกลุ่ม เหลียงซูชือและคนอื่นๆที่มีคะแนนเพียงพอก่อนหน้านี้ แม้ว่าพวกเขาจะมีคะแนนเพียงครึ่งเดียว ก็ยังเพียงพอที่จะผ่านเข้ารอบ และคนที่ฆ่าเหลียงซูซือจะต้องตาย ในทันทีวิญญาจารย์ที่รวดเร็วของประเภทการโจมตีแบบว่องไว ถูกแยกออกจากพวกเขาทั้งห้า และพวกเขาก็ตรงไปที่ด้านข้างของหลานเซียนโหย ต้นไม้ข้างๆหลานเซียนโหยยังคงถูกไฟไหม้ เป้าหมายนั้นชัดเจนเกินไป ตัวเขาเองอดไม่ได้ที่จะแอบร้องไห้ในใจ แม้ว่าร่างกายของเขาจะมีความสามารถในการฟื้นตัวที่แข็งแกร่งแต่ก็เป็นไปไม่ได้ ที่จะฟื้นพลังการต่อสู้ของเขาในช่วงเวลาสั้นๆเช่นนี้ แม้ว่าเขาจะฉลาดพอๆกับสัตว์ประหลาด แต่ก็ไม่มีอะไรที่เขาสามารถทำได้ในเวลานี้ เฉียนเล่ยและเหลียวเฟิง ถูกส่งออกไปทำอย่างอื่นและเขาไม่รู้ว่าพวกเขาจะกลับมาได้เมื่อไหร่ยิ่งไปกว่านั้น สถานการณ์ที่อยู่ตรงหน้าเขาค่อนข้างควบคุมไม่ได้ ปิงเทียนหลิงแข็งแกร่งเกินไปจริงๆ ความเร็วและพลังระเบิดของเขาไม่ใช่สิ่งที่เขาควรมีในวัยนี้ แม้ว่าเฉียนเล่ยและหลิวเฟิงจะกลับมา แต่ก็ยากที่จะบอกได้ว่าแผนของเขาจะดำเนินต่อไปหรือไม่ และตอนนี้เขาไม่ต้องการให้พวกเขากลับมา ด้วยคะแนนที่ได้รับจากกลุ่มของเหลียงซูซือก่อนหน้านี้ ก็เพียงพอแล้วสำหรับพวกเขาที่จะผ่านเข้ารอบอย่างราบรื่น ตราบใดที่เฉียนเล่ยและหลิวเฟิงซ่อนตัวได้ดี สิ่งเดียวที่ทำให้หลานเซียนโหยรู้สึกเศร้าใจเล็กน้อยก็คือ ลิงปีศาจไหมทองเผชิญหน้ากับการปิดล้อมของทุกคนจากนักเรียนโรงเรียนหลิงเทียน แม้ว่ามันจะมีความสามารถในการจ้องมองด้วยดวงตาสีทอง แต่ก็ยากที่จะหลบหนี ไม่ตายงั้นเหรอ วิญญาจารย์ของโรงเรียนหลิงเทียน มาถึงด้านหน้าในเวลานี้และโดยธรรมชาติแล้ว เขาเห็นหลานเซียนหยูนอนนิ่งอยู่กับพื้น ในการทดสอบความตายจะกลายเป็นแสงสีขาวและหายไป ดังนั้นหากเรายังคงนอนอยู่ที่นี่ แสดงว่าเรายังไม่ตาย โดยไม่ลังเลแม้แต่น้อย เขากระโดดขึ้น และด้วยแสงวาบในมือของเขา ขีดสีเงินสีขาวปรากฏขึ้นในฝ่ามือของเขา แสงสีเงินกระพริบและแทงตรงไปที่หัวใจของหลานเซียนหยู ในเวลานี้หลานเซียนหยูได้แต่ภาวนาอย่างลับๆในใจ หลิวเฟิงและเฉียนเล่ยจะต้องไม่ลืมคำแนะนำของตนเอง หากพวกเขาพบว่าสถานการณ์ที่นี่ไม่ถูกต้อง ให้รีบหนีไปโดยเร็วตราบใดที่หนึ่งในสามอยู่รอดจนจบก็จะถือว่าชนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกเขาสองคนควรได้รับคะแนนจากหนิวยี่เว่ย เลือดสีทองและสีเงินในร่างกายของเขายังคงไหลอยู่ฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บแต่มันก็สายเกินไป หลานเซียนหยูยกมือขึ้นอย่างไม่เต็มใจ ใช้ฝ่ามือปิดหน้าอกโดยไม่รู้ตัว นี่เป็นสิ่งเดียวที่เขาสามารถทำได้ในเวลานี้ แสงสีเงินแทงลงมา และหลานเซียนหยูเองก็หลับตาลง การทดสอบสิ้นสุดลงแล้ว ในขณะนี้เสียงที่คมชัดก็ดังก้องไปทั่วผู้ชม ในขณะนี้หลานเซียนหยูรู้สึกเพียงว่าร่างกายของเขาสั่นอย่างรุนแรง และเสียงที่คมชัดนั้นดูเหมือนจะมาจากสมัยโบราณ และลมหายใจเย็นเยือกในยุคก่อนประวัติศาสตร์ก็ระเบิดออกมาทันที มันก็เป็นเสียงร้องที่คมชัดเช่นเดียวกัน ในอีกด้านหนึ่งของสนามรบ รวมถึงปิงเทียนหลิง ทุกคนและลิงปีศาจไหมทองหยุดชั่วขณะ และถูกดึงดูดด้วยเสียงร้องที่คมชัดนี้ สีน้ำเงินเข้ม นั่นคือสีน้ำเงินเข้มจางๆ มันลุกขึ้นอย่างเงียบๆ และเงาขนาดใหญ่แทงผ่านล่างที่ตกลงมาจากท้องฟ้า เปลี่ยนเขาให้เป็นแสงสีขาว เป็นเงาสี่เหลี่ยมที่มีเสาทาสีน้ำเงินเข้ม เงาขนาดใหญ่ลุกขึ้น ความเย็นที่มาจากมันทำให้ความเจ็บปวดจากไฟฟ้าช็อตของหลานเซียนหยูลดลงอย่างมาก หางของเงาเสียบลงบนพื้นข้างๆหลานเซียนหยูและฝ่ามือของหลานเซียนหยูก็สัมผัสเงา นี่มันอะไรกัน หลานเซียนหยูเองก็ตกตะลึงอย่างสมบูรณ์ รัศมีที่น่าสะพรึงกลัวที่ดูเหมือนจะมาจากสาเหตุนั้นทำให้ผู้ชมเต็มไปในทันที และทุกคนดูเหมือนจะตัวแข็งทื่อในขณะนี้ รวมถึงหลานเซียนหยูเอง รัศมีที่น่าสะพรึงกลัวนั้น ดูเหมือนจะสามารถกลืนกินทุกสิ่งในโลกได้ จนโลกสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง ราวกับว่าโลกนี้ไม่สามารถทนการดำรงอยู่ของมันได้อีกต่อไป หลานเซียนหยูอยู่ใกล้ที่สุดดังนั้น เขาจึงมองเห็นได้ชัดเจนที่สุด ภาพวาดที่เสาของเงานั้นมืด แต่มันถูกปกคลุมไปด้วยเส้นเวทอย่างหนาแน่น เส้นเวทนั้นซับซ้อนและงดงาม ข้าไม่รู้ว่ามันถูกสร้างขึ้นมาอย่างไร รัศมีสีน้ำเงินในรูปแบบของเวทมนต์ยังคงพ่นออกมาเมื่อสักครู่ ทำไมรูปแบบเวทมนต์นี้ถึงดูคุ้นเคยมาก ในเวลาเดียวกันเมื่อหลานเซียนโหยรู้สึกงงงวย เงานั้นได้หดตัวลงและกลายเป็นเงาสีดำในช่วงเวลาต่อมา แสงก็บรรจบกันและกลายเป็นลำแสงที่รวมเข้ากับนิ้วหัวแม่มือขวาของหลานเซียนหยูและหายไป หลานเซียนหยูยกแขนขึ้นโดยไม่รู้ตัว เขาประหลาดใจที่พบว่าร่างกายของเขาดูเหมือนจะเคลื่อนไหวแทบไม่ได้ครึ่งนาทีทันใดนั้น เขาก็เห็นแหวนบนนิ้วมือของเขาที่เขาสวมมาตั้งแต่ยังเด็กและไม่สามารถถอดออกได้เลย ใช่ มันคือแหวนสีน้ำเงินเข้ม ในขณะนี้เขาเข้าใจเหตุและผลทันทีดูเหมือนว่า เมื่อนักเรียนจากโรงเรียนหลิงเทียนโจมตีตอนนี้ เขายกมือขึ้นเพื่อสกัดกั้นโดยไม่รู้ตัว และกิจเงินของเขาบังเอิญติดอยู่ที่จุดที่นิ้วของเขา เหตุใด เหตุการณ์หลังจากนั้นจึงเกิดขึ้น แหวนวงนี้ที่ข้ามีตั้งแต่ยังเด็กจะกลายเป็นเงาได้หรือไม่ ยิ่งกว่านั้นดูเหมือนว่าจะไม่ใช่การดำรงอยู่ธรรมดามันมาจากไหน และมีลักษณะอย่างไรดูเหมือนว่าด้วยความสามารถในปัจจุบันของข้า มันคงเป็นไปไม่ได้ที่จะควบคุมทั้งหมดนี้ เต็มไปด้วยความสงสัยหรันซินโหยรู้สึกตะลึงเล็กน้อย ไม่ใช่แค่เขาที่ประหลาดใจ ร่างกายขนาดใหญ่ของลิงปีศาจไหมทองที่มีการฝึกฝนเป็นเวลา สามพัน ปีกำลังสั่นอย่างรุนแรงรวมถึงปิงเทียนหลิง นักเรียนที่เหลืออีกห้าคนของโรงเรียนเทียนหลิง ยังคงมีอาการใจสั่นในเวลานี้ ทั้งหมดนี้เป็นเพราะเงาที่มีขนาดสั้นหรือไม่ สิ่งนั้นคือการดำรงอยู่แบบไหน ปิงเทียนหลิงรู้สึกตกใจมาก เขาไม่เคยคิดมาก่อนว่าหลานเซียนโหยจะมีไม้เด็ด เขาเพิ่งฆ่าเพื่อนร่วมทีมของเขาในทันที และการดำรงอยู่ที่แข็งแกร่งเช่นนี้ ไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องการเผชิญอย่างแน่นอน โชคดีที่ลมหายใจเข้าและออกอย่างรวดเร็ว ลิงปีศาจไม้ทองหันหัวของเขา และมองอย่างลึกซึ้งที่หลานเซียนโหยและดูเหมือนว่าจะมีบางอย่างพิเศษในดวงตาสีทองคู่นั้นของมัน ในช่วงเวลาต่อมา มันก็พุ่งออกไปอย่างกระทันหัน และพุ่งเข้าหาปิงเทียนหลิงอีกครั้ง ขนสีทองทั่วร่างกายก็บางลงทันที และลำแสงสีทองก็พุ่งออกมา ไม่เพียงแต่ครอบคลุมปิงเทียนหลิงเท่านั้น แต่ยังครอบคลุมคนอื่นอีกด้วย สี่คน มีแนวโน้มที่จะหมดหวังภายใต้การระเบิด เขาปิดกั้นปิงเทียนหลิงทั้งห้า และคนอื่นๆด้วยความแข็งแกร่งของเขาเอง เซียนหยู เซียนหยู ในขณะนี้ เสียงที่คุ้นเคยดังมาจากหลังต้นไม้ใหญ่ด้านหลังของหลานเซียนหยู หลานเซียนหยูหันศีรษะไปมองอย่างไม่เต็มใจ และทันใดนั้นก็เห็นเฉียนเล่ยโผล่หัวออกมาอย่างระมัดระวังหลานเซียนหยูรีบพูดว่าเอาละเจ้ากับหลิวเฟิงรีบแยกออกจากกันยิ่งไปไกลเท่าไหร่ก็ยิ่งดีเท่านั้นแผนได้เปลี่ยนไปแล้วและคู่ต่อสู้มีวิญญาจารย์ที่มีวงแหวนสี่วง เราไม่สามารถเอาชนะพวกเขาได้สถานการณ์ที่นั่นเป็นอย่างไรบ้าง เฉียนเล่ยพูดด้วยเสียงต่ำว่าเราประสบความสำเร็จในการซุ่มโจมตีเราฆ่าหนึ่งคนก่อนจากนั้นเราไล่ตามได้ฆ่าอีกหนึ่งคนแต่ทว่าข้าได้อัญเชิญมังกรสายฟ้าสีม่วงและมังกรหลังเหล็กข้าก็อัญเชิญมาโดยใช้ทักษะวิญญาณที่สอง มังกรหลังเหล็กใช้ทักษะวิญญาณที่สองงั้นเหรองั้นก็รอคนบ้ากลับมารอโอกาสอีกฝั่งสถานการณ์ที่หรันเซียนอยู่ไม่ต้องการเห็นมากที่สุดก็เกิดขึ้นพันธมิตรต่างๆไม่เต็มใจที่จะละทิ้งเขาและหันกลับมาเพื่อช่วยเหลือเขาคงไม่ง่ายนักที่จะจากไปในตอนนี้ อุดมคติควรให้หลิวเฟิงหนีและหลิวเฟิงนั้นเร็วที่สุดและมีโอกาสหลบหนีได้ดีที่สุดแต่ตอนนี้หลิวเฟิงไม่ได้มาและกำลังรอโอกาสที่จะเคลื่อนไหวที่ขอบสนามรบ เขาและเฉียนเล่ยไม่มีทางที่จะแจ้งหลิวเฟิงได้และเมื่อพวกเขาทั้งสามถูกฆ่าความพยายามทั้งหมดก่อนหน้านี้จะสูญเปล่าการจะติดท็อป สิบ ได้หรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับโชคล้วนๆทันใดนั้นความคิดของหลานเซียนหยูก็เปลี่ยนไป ในเวลานี้ปลิงไหมทองโต้กลับอย่างบ้าคลั่งแทบจะรั้งคู่ต่อสู้ไว้ไม่อยู่แต่ไม่ต้องสงสัยเลยว่ามันจะอยู่ได้ไม่นานก่อนหน้านี้ปิงเทียนหลิงพ่ายแพ้แต่ตอนนี้การโจมตีที่เกือบจะเกินกว่ากำลังไม่สามารถคงอยู่ได้นานเกินไป และความพ่ายแพ้เป็นเพียงเรื่องของเวลาเท่านั้น จะทำอย่างไรดีหลานเซียนหยูหายใจเข้าลึกๆคำพูดของหยินแทนฟานปรากฏขึ้นในใจของเขา ไม่ว่าวิกฤตจะเป็นอย่างไรเขาต้องทำทุกอย่างเท่าที่ทำได้เพื่อรักษาความสงบความเร่งรีบจะพลาดโอกาสเท่านั้นโอกาสไม่เคยขาดในทุกขณะและยังคงมีอยู่ทุกขณะ
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ